สวยงามมากนะคะ
พี่อนุวัฒน์ต้องคลุมไหล่นะคะเขาใช้คลุมไหล่
พี่
<laughs>
คุณอนุวัฒน์เอาไปผูกเอว
ได้ทั้งสองแบบนะคลุมไหล่ก็ได้ มัดเอวก็ได้
โอเค สวยมากนะคะ จากร้านสาวปานนะคะ ผืนละ700 บาทพร้อมส่งนะคะ สวยมากค่ะ สวยมาก สวยมากค่ะ โอ้โห ผืนละ700 บาทนะคะ ทุกคนค่ะ สวยงามน่าใช้ผ้านิ่มนะคะ เป็นผ้าครามคลุมไหล่นะคะ ผ้าคลุมไหล่
เหมาะสำหรับหน้าหนาวมากเลยนะครับผม
ค่ะ หน้าร้อนก็มาผูกเอวไว้
หน้าร้อนมามัดเอวไว้
ต่อไปจากร้านป้าคำใส จากร้านป้าคำใสเสือพาไปตูมตามนะคะ ร้านป้าคำใสนะคะ มาในชุดนี้เลยค่ะ ชุดนี้เซ็ตนี้ราคา700 บาท
โอ้โหนะครับ ชุดผ้าไทยนะครับผม
พี่เสือพาไปเดินตามมาเลยค่ะ มาพร้อมกับมาดี้พีชเซ็ต5กล่องเลย
นะครับ
สุดยอด
มาดี้พีช5กล่องราคาเท่าไหร่ครับ
มาดี้พีช5กล่องราคา 1,600 บาทค่ะ
โอ้โห มีของแถมด้วยนะครับ
ยาหมอง1ขวด
ไม่ใช่ครับผม
แมนบอก
แถมใครคะแถมตูมตาม
ยาหมอง1ขวด แก้วน้ำ2ใบนะครับ
ตูมตามอย่าเดินเหมือนย่องเบา
พี่เสือเดินค่อยๆเดินแบบ smart เท่ๆนะคะ โชว์อกนะคะ เป็นเสื้อคลุมเซตนี้ เซตนี้นะคะ ชุดนี้นะคะ700 บาทนะคะ วันนี้พี่เสือมากับสุขภาพดีๆนะคะ มาที่เข้มข้นนะคะ เซต2กล่อง 1,350 บาท แถมฟรี
มาที่พีช
มาที่พีช1กล่องนะคะ
นะครับ
ฝากช่องเสือพาไปด้วยนะคะ
ฝากช่องเสือพาไปด้วยว่างั้นนะคะ
ช่องเสือพาไปด้วยนะครับผมนะครับ ผมไม่ได้ปิดเสียงนะครับปิดเสียงครับปิดเสียง
ชุดสุดท้ายนะคะ แม่จันหอมนะคะในกระเป๋านะคะ กระเป๋าใบละ 1,150 บาทนะคะ ใบละ 1,150 บาทนะคะทุกคน แม่จันหอมนะคะ จากเมืองเจียงไฮ้เจ้านะคะ ราคา 1,150 บาทนะคะ
เหนือมาแล้วเจ้า
สาวเหนือมาแล้วนะคะ สวยงามมากนะคะ สวยงามมากนะคะ มาควบคู่กับมาดี้พีชสุขภาพดีมาแต่ไกลสวยมาแต่ไกลเลยนะคะ มาดี้พีชสนับสนุนนะคะ วันนี้กระเป๋าใบนี้นะคะ2ใบนี้นะคะ ราคาเท่ากันนะคะใบละ 1,150 บาทค่ะ ส่วนนางแบบนะคะไม่ทราบราคานะคะ ถ้าอยากรู้ก็หลังไมค์นะคะ <laughs>
สนใจสินค้าสั่งซื้อได้นะครับ ในช่อง YouTube ที่ท่านกำลังดูอยู่นะครับ
เอามานางแบบมาอีกท่านค่ะ แม่ผู้ใหญ่มาอีกหนึ่งรอบนะคะ เป็นเสื้อลูกไม้ลายฉลุนะคะ ตัวละ 500 บาทพร้อมส่ง ควบคู่มากับย่าหนิงนะคะ สาวสวยแห่งกกอกวันนี้
พอพ่อใหญ่นิ่มก็บอกมั่มกูแน่นอน พ่อใหญ่นิ่ม
พ่อใหญ่นิ่มแล้วค่ะเฮ็ดกับข้าวอยู่บ่จ๊ะ สวยงามมากค่ะ ตัวละ 500 บาทนะคะ ทุกคนค่ะ ตัวละ 500 บาทนะคะ พร้อมส่งแล้วนะคะ
มาแล้วจ้ะ
เอามาพี่กล้วย มาพี่กล้วย
ครับ
แดนเซอร์ โอ้ แดนเซอร์
มีผมนำบ่
แม่น
ผมเอาสั่น
ปล่อยมันหมดแล้วก็ได้ <laughs> เอาแค่นี้แหละ มันยาวเกิน สวัสดีทุกคนนะครับ เข้ามาแล้วกดไลค์ให้ผม 1,000 ไลค์ด้วยนะครับ FC ครับ FC ครับ วันนี้ผมก็มาช้าดีกว่าไม่มานะครับ ผมก็มาทันเวลา แล้วผมก็มาช่วยเดินแบบนะครับ ร้านป้าคำใสนะครับ เสื้อผ้าสวยๆ
เป็นแค่ตัวอย่างนะคะ
เป็นเสื้อผ้าพื้นเมืองนะครับ เสื้อผ้าผูไทยเนาะ เสื้อผ้าย้อมครามนะครับ ในชุดสกรีนนะครับ เป็นลายสกรีนทั้งหมดเลยนะครับ ราคาทั้งชุด ทั้งชุดเลยพี่น้อง 700 บาทครับผม
ต้นอ้อและต้นกล้วย
ครับ ขอบพระคุณนะครับพี่สิริกรนะครับ ขอบคุณมากๆ เลยนะครับ
มาค่ะหมอลำคู่ขวัญนะคะ
คุณมน คุณมนตา
ต้นอ้อต้นกล้วย
หล่อๆ สวยๆ ใช่แล้วครับ ทุกคนใส่ชุดสวยมากๆ
เดินช้าๆ
เลย
ไม่ได้หากบเด้อ ไม่ได้หากบเด้อลูก ชุดที่ต้นอ้อใส่นะคะ จากร้านป้าแตน 89 นะคะ ชุดนี้สามารถสั่งตัดได้นะคะ ตัวนี้เป็น prototype product ตัวแรกนะคะ
นี่ครับ เป็นร้านของป้าแตนนะครับ
น้องอ้อใส่อาจจะดูหลวมนิดนึง ราคาชุดละทั้งเซ็ตนะคะ 2,200 บาทนะคะ และผ้าที่น้องอ้อถือ ผืนละ 800 บาทนะคะ ผ้าหมักโคลนนะคะ ผ้านะคะไม่ใช่คนค่ะ <laughs> ส่วนพี่กล้วย
สวัสดีครับ สวัสดีพี่กุลรักด้วยนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ
290 บาท เสื้อค่ะที่ใส่นะคะ เป็นร้านป้าแตน 89 เช่นกันนะคะ
ขอบคุณนะครับที่เข้ามาดู 100 ท่านนะครับ ผมก็ดีใจมากๆ เลย
ใบละ
ที่ยัง
1,150 บาท
รักและห่วงใยช่องของผมอยู่นะครับ พี่หนึ่งเด็กโคราชสวัสดีครับ ไม่ได้เข้ามา ไม่ได้ทักทายนานเลยนะครับ ไม่ได้ไลฟ์สดนาน คิดถึงทุกคนเลยนะครับ
ถ้าเรามีโอกาสเราจะจัดโปรโมชั่น
อ๋อ พี่หนึ่งเปลี่ยนเด็ก เปลี่ยนโปรไฟล์อีกแล้วนะครับ สวยกว่าเดิมนะครับ
รอชมรอลุ้นนะคะ อ่ะ เชิญค่ะ เชิญนางแบบกิตติมศักดิ์ทุกท่านเลยค่ะ เดินอีกรอบหนึ่งนะคะ เรียนเชิญค่ะ
ดีจ้า ครับผมนะฮะ แม่ผู้ใหญ่สวยทั้งคู่เลยนะครับ
หัวหน้า
คิดถึงคือกันจ้า ครับ
นะคะ นายแบบผู้พี่นะคะ
ก็น่าจะประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะ ผมไม่ได้ไลฟ์สดนะครับ
ลุงพลนะคะ มาค่ะ
ดูครับดูการเดินแบบของยูทูบเบอร์นะครับบ้านลุงพลนะครับ
เดินให้ หน่อยนะคะ
มีแต่ตัวสวยๆงามๆทั้งนั้นเลยนะครับดูป้าแตนนะครับ
มาค่ะมาค่ะได้หน้าเข้ามาค่ะ
ป้าแตนก็มาในรูปแบบกระเป๋าแม่ค้านะครับเนาะกระเป๋าขายของนะครับกับเสื้อผ้าย้อมคำ
ดูมาดามจำลองนะคะเดินเซ็กซี่มาก อย่างนี้นี่เองนะคะสาวชีที่บอกว่า
ฮะดูเหมือนเผินๆเหมือนจะธรรมดานะครับแต่ราคาไม่ธรรมดานะครับ
ตอนเป็นสาวเอวเท่าตะหน่อยนะคะ
ทุกคน
ถ้าถามว่าเท่าทุกวันนี้ก็
ราคานี่แบบโอ้โห
นะคะ
ใส่แล้วแบบ ดูดีขึ้นนะครับ
นะคะเชิญค่ะได้แบบ
เนี่ยสวยทั้งคู่เลยนะครับ ทั้งลุงพลป้าแตนนะครับ
เดินเดินหมุนเลยค่ะเดินเป็น
ไปนู่นไปนู่นขอให้รวมเดินรวมกันทั้งหมดอ่ะ
ตรงนี้หน่อยค่ะจะได้มีพื้นที่กันนะคะอาค่ะ
ทั้งหมดเลย นี่ครับ
ค่ะ ต้องขอบคุณนะคะขอบคุณนายแบบและนางแบบกิตติมศักดิ์ทุกท่านนะคะ วันนี้เราถือว่าเราเปิดชั้นเรียนวันแรกนะคะนี่ถือว่าเป็นชั้นเรียนนะคะเขาเรียกว่า learning doing นะคะการเรียนรู้ด้วยการทำมันจะทำให้เราเข้าใจอะไรได้ง่ายขึ้นนะคะค่ะต้องขอบคุณนะคะวันนี้เรามีสินค้าจากหลากหลายร้านค้านะคะของชุมชนถ้า FC ท่านใดสนใจทักทายเข้ามานะคะเดี๋ยวมีโอกาสเราจะทำแคตตาล็อกขึ้นเพจให้นะคะ ขอบคุณค่ะให้ลุงพูดกับ FC ปิดท้ายหน่อยค่ะ
ครับ ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณทีมงานมาดิพีซนะครับคุณรัชนีโลคายุทธนะครับแล้วก็น้องต้นอ้อรัตนาดาเหลา หนุ่มวรชัยสอนศิลป์นะครับหมอลำคู่ขวัญนะครับ ที่ได้ จัด เวทีเดินแบบนะครับจำลองขึ้นวันนี้นะครับ ก็เป็นผลงานของ ยูทูบเบอร์ แล้วก็ลุงพลป้าแตนแล้วก็เด็กๆนะครับ ที่ได้ร่วมนะครับนำสินค้าที่อยู่ บริเวณบ้านกกอกนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านป้าคำใส ร้านป้าแตน ร้านน้องปานนะครับ แล้วก็มีร้านอะไรครับ ของแม่ผู้ใหญ่มีไหมครับ ไม่มีร้านย่าหนิงนะครับร้านย่าหนิงด้วยนะครับ ก็ อนาคตนะครับก็จะมีสินค้าที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับ เราก็จะจัดกิจกรรมนะครับ ที่สนุกสนานแบบนี้ขึ้นอีกนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับเราจะทำกิจกรรมนะครับ อาจจะเป็น1 เดือนครั้ง หรือ
หรือมากกว่า
มากกว่านั้นนะครับหรือมากกว่านั้นขึ้นอยู่กับ ความต้องการนะครับของ FC ทุกท่านที่ต้องการให้เกิดกิจกรรมนะครับ ซึ่งช่วงนี้นะครับ ก็มีปัญหาเรื่องด้านโรคระบาดนะครับ ก็บางพื้นที่ก็คลายล็อกแล้วนะครับ จากพื้นที่สีแดงก็เป็นสีส้มแล้วนะครับ ก็ได้รับความร่วมมือนะครับ จากทุกภาคส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น FC ทุกท่านนะครับ ที่เคยเดินทางมาบ้านลุงพล ทุกคนก็ต่างทำมาตรการเดียวกันคือรักษาระยะห่างนะครับ ใส่แมสทุกครั้งเวลาออกไปในพื้นที่ที่มีคนเยอะนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ไม่น่าแปลกใจนะครับ ว่าทำไมนายแบบนางแบบถึงต้องใส่หน้ากากกันทุกคนนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ แต่ก็มีเฉพาะคนที่อยู่บ้านกกอกเท่านั้นนะครับ ที่มาเดินแบบนะครับ เราจะไม่นำคนข้างนอกมาเนาะวันนี้ไม่มีคนข้างนอกนะครับ ก็จะมียูทูบเบอร์ด้วยนะลุงจิมมี่นะครับ น้องโจ้นะครับตูมตามเสือพาไปนะครับ ช่องพ่อผู้ใหญ่นิ่มเงินกกอกสาปานกกอกนะครับย่าหนิงกกอกหรือกกตูมย่าหนิงกกอกนะครับ อันนี้ต้องถามนะครับย่าหนิงนะครับร้านหมอหนุ่มนะครับหมอหนุ่มนะครับร้านหมอหนุ่มร้าน
ค่ะแล้วก็พี่
ยายรองสหายลุงพลแล้วก็
อนุวัฒน์
น้าต่ายกกอกพี่อนุวัฒน์01นะครับป้าจันหอม Channel นะครับ แล้วก็ร้านป้าคำใสกกอกนะครับ แล้วก็จะมียูทูบเบอร์ที่ร่วมกันทำกิจกรรมวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นลุงหว่างกกอกนะครับ แม่บ้านบ่าวหอมสุริยันนะครับบ่าวหอมสุริยันนะครับยูทูบเบอร์ยุคบุกเบิกนะครับพี่ออ DIY นะครับพี่รัชนีงานผ้านะครับเอนเดอร์นะครับไทยบ้านนอกเดอร์แมกกาบี้ฟิล์มนะครับใครอ่ะ TC Channel นะครับมาต่อย Channel แล้วก็หนูนาซาลีน่านะครับโอใช่ป่ะโอสตอรี่นะครับ ลูกชายลุงจิมมี่นะครับ
น้องชายไม่ใช่เหรอคะ
ก็จะมี น้องชายแล้วครับน้องชายลูกชาย
ค่ะน้องชาย น้องชายค่ะ
นาลุงจิมมี่ แล้วก็เต่าทอง Channel นะครับ ป้าฮันนี่ฮันนี่ขึ้นกกอกไหมครับฮันนี่สีอีสานนะครับสีกกอกนะครับ
ทันหรือยังคะได้ทันหรือยังคะวันนี้
ฮันนี่ สีกกอกนะครับนะ แล้วก็ช่องหมอลำคู่ขวัญนะครับสรชัยสอนศิลป์นะครับ น้องต้นอ้อ รัตนาดาเหลา ต้นฮักกกอกพี่นัท Channel นะครับ พี่นัท Channel นะครับยายรองสหายลุงพลนะครับ ต้นฮักน้องผู้ชายน้องผู้ชาย
ไหนคะต้นฮักกกอกโชว์ตัวหน่อยลูกมา
น้องผู้ชาย น้องผู้ชายนั่นนะครับ
สมาชิกอยากรู้จักค่ะ
นะครับ แล้วก็จะมีช่องอื่นนะครับ
มาพี่หนุ่มเข้ามาลูก
สายบุญมาไหมครับวันนี้
สายบุญลูกนอนหลับค่ะ
สายบุญน่าจะเหนื่อยเนาะน่าจะเหนื่อยทำงานนะครับ
ไปเชิญอยู่ค่ะแต่ว่าตัวเล็กหลับมาไม่สะดวกมา
ช่อง
ต้นฮักไปลูกต้นฮักไป
พี่ต่อยป่ะ
นี่ต้นฮักค่ะ
มาต่อยบ่าวต่อยใช่ไหมบ่าวต่อยกกอกนะครับ
นี่ต้นฮักค่ะต้นเล็กๆค่ะต้นฮักต้นนี้ เล็กมากค่ะ ต้นฮักกกอก
ช่องอากาอินะครับ อากาอิ Channel นะครับ
ค่ะ
ช่องบ่าวนกกกอกนะครับ แล้วก็
พี่โจ้ พี่โจ้ด้วย
อนุวัฒน์ 01 นะครับ Channel นะครับ และอีกหลาย ๆ ช่องที่ไม่ได้มานะครับ เราก็ยังเป็นอันหนึ่งอันเดียวใจกันนะครับ เราก็จะอยู่แบบนี้นะครับ แต่ด้วยความอบอุ่นนะ ก็ดูแลซึ่งกันและกันต่อไปนะครับ ก็เชื่อว่านะครับ อนาคตอันใกล้นี้นะครับ ทุกช่องจะมีสินค้าเป็นของตัวเองนะครับ เราจะนำมาเสนอนะครับ ร่วมกันนะครับ อยู่กันร่วมกันอย่างมีความสุขนะครับ
ขอบคุณลุงพลนะคะ ขอบคุณลุงพลและขอบคุณยูทูบเบอร์ทุกท่าน ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ถ้าให้พี่เรียก พี่จะเรียกว่ามันเป็นกิจกรรมสันทนาการนะคะ เพียงแต่ว่าเราให้มันดูมีสาระนิดนึงกับการทำมาหากินของเราเพื่อโชว์แล้วก็แนะนำ มันอาจจะไม่ได้เป็นเหตุผลในการขายของวันนี้ยอดตูมตาม แต่ว่ามันก็ทำให้รู้ว่าที่กกอกมีดีอะไรบ้างนะคะ เป็น learning doing ซึ่งพี่มั่นใจว่าเมื่อทุกท่านที่ได้ชอบรับชมความน่ารักของเหล่ายูทูบเบอร์นะคะ ของบ้านกกอกและร้านค้า วงกลมมหัศจรรย์วงนี้มันจะสมบูรณ์ยิ่งขึ้น วันนี้เราต้องขอลาไปก่อนนะคะ ต้องขอลาไปก่อน แล้วก็เดี๋ยววันหน้าเรานัดหมายกัน สินค้าต่างๆ เหล่านี้ที่ท่านดูวันนี้นะคะ ในเวลาถัดไปมาดี้พีซจะหยิบขึ้นมาทำโปรโมชั่นร่วม วิธีโปรโมชั่นร่วมเราคือ เราจะไปช็อปที่ร้านนั้นๆ แล้วก็มาแถมให้ท่านในโปรแกรมเดิมที่เรามีอยู่นะคะ
ครับผม
เหมือนเพิ่มเติมให้ลูกค้าที่จะสนับสนุนโดยที่เราเป็นคนออกตังค์ให้นั่นเองนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับ สวัสดีนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ
เดี๋ยว เดี๋ยว มีปลานิลแดดเดียวมา นี่ปลานิลแดดเดียว เอา
ประกาศหน่อย ประกาศหน่อย
สวัสดีครับ
ประกาศหน่อยนะ ช่วยอุดหนุนปลานิลแดดเดียวของผมด้วยนะครับ
ขายยังไงปลานิลแดดเดียวอ่ะ กล่องละ 50 บาทนะคะ ทอดให้ไหมคะ อ๋อ ไม่ได้ทอดนะคะ ท่านแพ็คไปทานเองได้ งั้นเดี๋ยวเราสนับสนุนเลย เราจะไปทอดกินที่ห้องเราวันนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ฝากปลานิลแดดเดียวด้วยนะคะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ